อนุรุทธะ ทุกครั้งที่เราออกไปขอทาน เราต้องได้ยินคำพูดที่ต่อต้านพุทธะ
พุทธะมีชีวิตอยู่อย่างผ่าเผยเหมือนช้างสาร ใครที่พยายามทำลายชื่อเสียงของเขาต้องมีอันเสื่อมลงทุกที ท่านจำคำตอบของพุทธะที่ให้กับพราหมณ์แห่งไวสาลีได้ไหม
ท่านพูดจาสับสนแล้ว ท่านเชื่อเรื่องเกิดใหม่ แต่ไม่เชื่อว่ามีวิญญาณอยู่จริงถ้าไม่มีวิญญาณแล้วจะกลับมาเกิดใหม่ได้ยังไง
ท่านพูดถูกแล้ว แต่ว่าเรานั้นไม่ได้สับสน ไม่มีวิญญาณก็สามารถเกิดใหม่ได้
ยังไงอ่ะ
ท่านเคยเห็นผลมะม่วงไหม หากเราเอาเม็ดของมัน มาฝังดินรดน้ำมันจะเติบโตเป็นมะม่วงอีก มีผลมะม่วงออกมากมาย มันคือการเกิดใหม่ของมะม่วงใช่ไหม
ท่านมีความคิดแง่ลบ พุทธะ ความจริงข้อแรกของท่าน คือมีความทุกข์อยู่ทุกที่โลกมีแต่ความทุกข์การเกิดและตายคือทุกข์ชีวิตมีแต่ความทุกข์มันคือการคิดในแง่ลบใช่ไหม
ท่านพูดถูกแล้ว แต่ว่า หลังจากความจริงข้อแรก เราพูดถึงความจริงข้อหลังคือหนทางของการดับทุกข์ เมื่อจะพูดถึงหนทางการดับทุกข์ เราจึงพูดถึงความทุกข์ก่อน หนทาง ที่บอกว่าจะชนะ ความทุกข์ได้ยังไงนั้น มันจะเป็นเรื่องแง่ลบได้เหรอ
ท่านมาเพื่อทำลายโลก ทำให้คนหนุ่มบวชพระ
เราไม่ได้ทำลายโลก เราบอกให้ทุกคนละทิ้งความสุขจอมปลอมทางโลกและเดินหน้าสู่แหล่งกำเนิดชีวิต มันต้องใช้พลังอย่างมากบนเส้นทางนี้ มีแต่มหาบุรุษถึงจะเดินได้ ในโลกอันกว้างใหญ่ มือทั้งสองอุ้มบาตรเอาไว้ และมีสติอยู่ทุกชั่วขณะจิต มันก็ไม่ต่างจากการเดินบนคมดาบหรอก มนุษย์ที่ยังไม่ตื่นนั้นมีความเป็นไปได้ว่า เขาจะทำให้ครอบครัวสูงส่งขึ้น แต่ว่า ก็มีโอกาสสร้างความสูญเสียเช่นกัน เช่นเดียวกับ ภิกษุ ที่ถือว่าโลกทั้งใบคือครอบครัว ภิกษุที่ตื่นแล้วนั้น จะยกโลกใบนี้ให้สูงขึ้น
มันก็จริงนะ
การไม่ใช้ความรุนแรงแบบที่ท่านพูดทำให้ทหารมากมายออกไปเป็นพระ พวกเขารักษาความถูกต้องแต่กลายเป็นว่ามีความผิด
ถูกต้องแล้ว แต่ว่าไม่ใช้ความรุนแรงคือการเปลี่ยนแปลง ความรุนแรงไม่อาจหยุดความรุนแรงได้ ความรุนแรงนั้นหยุดได้ด้วยความเมตตา นี่คือกฎของธรรมชาติที่เปลี่ยนไม่ได้ มนุษย์ทุกคนล้วนกลัวความตาย หากพวกเรา เห็นความรู้สึกนี้ในใจของทุกคน เราจะหยุดความรุนแรงได้ โดยปริยายในที่สุด